สวัสดีครับ อยู่กับโชคอุทัยครับ เบิ่งครับพี่น้อง พาเบิ่งรถไถ ไถส้มครับพี่น้อง ไถส้ม ไถคูโบต้าครับพี่น้อง เบิ่งโชคอุทัยเพิ่นกำลังว่าสิเฮ็ดเป็นไฮ่นาครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นไฮ่นาเพิ่นว่า เบิ่ง ป๊าด รถโคตรแฮงเลยครับพี่น้อง เบิ่ง E12 แรงครับพี่น้อง รถไถคูโบต้า E12 แรง ครับ เพลาเดียวครับพี่น้อง เพลาเดียว ครับ เพลาเดียวครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งแบบการใช้งานกันครับพี่น้อง การใช้งานของรถไถคูโบต้าครับพี่น้อง รถไถคูโบต้า E12 แรง พาเบิ่งครับพี่น้อง ป๊าด โคตรแฮงเลยครับพี่น้อง หาขับเครื่องสองเพลานี่ได้การเลยครับพี่น้อง โอ้ย ขับสองเพลานี่ได้การเลยครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นไฮ่นาครับพี่น้อง มันเบิ่งเบิกมาแต่ไกล เพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นไฮ่นาครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นไฮ่นาใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง เพิ่นกำลังโละออกครับพี่น้อง โละกันคูไถนาออกครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง E12 แรงครับ ไถคูโบต้า E12 แรง โอ้ย พี่น้อง บาดเดียวเลยครับพี่น้อง จุดเลย เบิ่งครับพี่น้อง ใผอยากได้คอมเมนต์กันมาครับพี่น้อง อยู่กับโชคอุทัยคือเก่าแหละครับพี่น้อง ใผอยากได้คอมเมนต์กันมาครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง คนขับก็หล่อหล่อครับพี่น้อง เบิ่ง คนขับก็หล่อหล่อพี่น้อง เบิ่ง รถไถคูโบต้าครับน้อง E12 แรง โอ้ เพิ่นถอยมาครับ พาเบิ่งแบบการใช้งานกันนี่พี่น้อง ใผอยากได้ครับ เบิ่งการใช้งานกันเลย พาเบิ่งครับ ใผอยากได้คอมเมนต์กันมาครับ เบิ่งครับพี่น้อง อยู่กับโชคอุทัยคือเก่าแหละครับพี่น้อง คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคนขับหล่อกว่าเก่าพี่น้อง โอ้ย ได้การครับพี่น้อง ได้การ เบิ่งครับ โอ้ เบิ่งครับ จ้าพี่น้องจ้า ตามสภาพแล้วครับ ราคา ตามสภาพราคาอย่างเงี้ยพี่น้อง 85,000 ครับพี่น้อง ราคาตามสภาพแล้วครับพี่น้อง 85,000 เบิ่งกันพี่น้อง โอ้ ตามสภาพราคา 85,000 นะครับพี่น้อง ใครอยากได้คอมเมนต์กันมาครับ ใครอยากได้คอมเมนต์กันมาครับ ตามสภาพ ราคา 85,000 ครับพี่น้อง เบิ่งครับ พาเบิ่งการใช้งานกันครับพี่น้อง ใครอยากได้ครับ คอมเมนต์กันมาได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง รถไถคูโบต้าครับพี่น้อง 22 แรง โอ้ นะครับ เคลื่อนสองเพลานี่ได้การครับพี่น้องนะครับ เคลื่อนสองเพลานี่เป็นตาแฮงเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง ตามสภาพแล้วครับพี่น้อง ราคา 85,000 ครับพี่น้อง ราคา 85,000 ใครอยากได้ติดต่อโชคอุทัยได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ติดตามได้คือเก่าครับพี่น้อง คอมเมนต์กันมาเขาได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ย เพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นไฮ่นาครับพี่น้อง หม่องนี้เพิ่นสิถมท่อไป เพิ่นว่าย่านมันแตกครับพี่น้อง น้ำเฮ็ดเป็นไฮ่นา บาดรถเกี่ยวเขาเพิ่นเกี่ยวเนาะ เพิ่นว่าย่านรถเกี่ยวเหยียบครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นไฮ่นาจังซี่ครับพี่น้อง ในว่าสิถมนี่ครับพี่น้อง ถมจังซี่ครับ เพราะว่าเนี่ยเฮ็ดเป็นคันคูไถนาเลยครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นคันคูไถนา เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง ปาด โคตรแฮงครับพี่น้อง โคตรแฮง ไผอยากได้คอมเมนต์กันมาครับพี่น้อง คอมเมนต์กันมาได้ ติดต่อโชคได้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ราคา 85,000 ครับพี่น้อง ไผอยากได้คอมเมนต์กันมาครับ เบิ่งครับพี่ โอ้ย โคตรแฮงครับพี่น้อง ตามสภาพการใช้งานนะครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ก็สมราคาแล้วครับ 85,000 เพิ่นว่า ผมว่าขับเคลื่อนสองเพลานี่ได้การนี่ครับพี่น้อง เป็นเพลาเดียวซื่อๆ ครับพี่น้อง โอ้ ครับเป็นสองเพลานี่ โอ้ย คักครับพี่น้อง โคตรแฮงเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง ดันไปแบบซิวๆ เลยครับพี่น้อง ดันไปแบบซิวๆ เลยครับ เบิ่งครับพี่น้อง ไปได้ติดต่อกันมากับโชคอุทัยอะครับพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาได้ เบิ่งครับพี่น้อง คนขับก็หล่อหล่อพี่น้องเบิ่ง เอ้ย คนขับก็หล่อหล่อครับ พาเบิ่งการใช้งานครับ คูโบต้า 22 แรงครับพี่น้อง คูโบต้า 22 แรง เบิ่งครับ ป๊าด ดันหินไปเลยครับพี่น้อง เจ้าครับพี่น้อง เจ้า ได้การครับพี่น้อง ไปได้ครับ ติดต่อกันมาได้ครับพี่น้อง คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ราคา 85,000 ครับพี่น้อง ราคา 85,000 เนาะ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ ดันหินไปครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เจ้าครับพี่น้อง เจ้า ป๊าด โคตรแฮงเนาะ ผมว่าเป็นสองเพลานี่ได้การเลยครับพี่น้อง เป็นสองเพลา เบิ่งครับพี่น้อง คอมเมนต์กันมาได้ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์โชคอุทัยด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์โชคอุทัยด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับพี่น้อง